ร้านเสื้อผ้า ร้านเสื้อผ้าเก่าในตลาดนัดยังเปิดอยู่หลังเที่ยงคืน แสงไฟนีออนส่องให้เห็นเสื้อผ้านานาชนิดแขวนเรียงกัน หุ่นจำลองใส่เสื้อผ้ายืนอยู่หน้าร้าน ใบหน้าของหุ่นไม่มีตา ไม่มีปาก มีแต่หัวเปล่าๆ ลูกค้าสาวคนหนึ่งเดินเข้าไปซื้อเสื้อผ้า เจ้าของร้านเป็นหญิงวัยกลางคน ยิ้มต้อนรับ แต่ตาของเธอจ้องมองแปลกๆ เหมือนกำลังมองร่างกายของลูกค้า ลูกค้าเดินไปดูเสื้อผ้า สังเกตว่าเสื้อผ้าหลายตัวมีรูขาด มีคราบสีน้ำตาลแห้งติดอยู่ บางตัวมีกลิ่นเหม็นๆ เหมือนไม่เคยซัก เธอถามเจ้าของร้านเรื่องคราบ เจ้าของร้านอธิบายว่า เสื้อผ้าเหล่านี้มาจากลูกค้าคนเก่า เขาไม่ต้องการแล้ว เธอหยิบเสื้อตัวหนึ่งให้ลูกค้าลอง เสื้อตัวนั้นสีขาว แต่มีรอยสีแดงเข้มกระจายอยู่ ลูกค้าเข้าไปในห้องแต่งตัว ห้องเล็กๆ มีกระจกใสติดฝาผนัง เธอใส่เสื้อใหม่ดูตัวเองในกระจก เสื้อพอดีตัว แต่รอยสีแดงบนเสื้อเริ่มเปียกขึ้น เธอสัมผัสรอยสีแดง มือเปียกไปด้วยเลือดสด เธอถอดเสื้อออกอย่างรีบร้อน แต่เลือดติดอยู่บนตัวเธอแล้ว ผิวหนังของเธอเริ่มมีแผลเล็กๆ ปรากฏขึ้น เธอวิ่งออกจากห้องแต่งตัว เจ้าของร้านยืนรออยู่ข้างนอก ในมือถือกรรไกรตัดเสื้อผ้าใหญ่ เธอบอกว่า เสื้อตัวนี้พอดีกับคุณดี เก็บไว้สักชิ้นนะ ลูกค้าพยายามวิ่งหนี แต่เจ้าของร้านเดินตามมา กรรไกรในมือส่ายไปมา เธอพูดว่า คุณจะเป็นหุ่นจำลองที่สวยที่สุดในร้าน เช้าวันรุ่งขึ้น หุ่นจำลองตัวใหม่ปรากฏขึ้นหน้าร้าน หุ่นตัวนี้มีใบหน้า มีตา มีปาก แต่ตาไร้ชีวิต ใส่เสื้อสีขาวที่มีคราบสีแดงเข้มตรงที่หัวใจ